ตลาดรถ EV ไทยนะครับที่ดูเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ซ่อนความเปราะบางเอาไว้อย่างเงียบๆครับกรณีของ NETA ครับอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นคลื่นความเสี่ยงที่จะตามมาในตลาดแข่งขันดุเดือดมีการทุ่มราคากันไม่หยุดเลยเช่นตอนนี้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นนะครับเรื่องเศรษฐกิจไทยและรถไฟฟ้า EV นะครับที่หลายๆคนเนี่ยได้เป็นกระแสมากในช่วง 2-3 ปีนี้นะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่ขายดีมากในประเทศไทยแล้วทุกคนก็ยังมองว่าเอ้ยอาจจะมีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับไม่รู้มาก่อนนะครับว่าตลาดของรถไฟฟ้า EV ในประเทศไทยจะโตได้ขนาดไหนและจะโตยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกและพูดคุยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องได้รู้ครับในหัวข้อวันนี้นะครับจะปัจจุบันนะครับในประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่นำรถไฟฟ้า EV จากจีนเข้ามาค่อนข้างมากๆเลยนะครับและโตที่สุดในอาเซียนด้วยนะครับที่ใช้รถไฟฟ้า EV ในปี 2023 นะครับมีรถ EV จดทะเบียนมากกว่า 76,000 คันในปีนั้นนะฮะถือว่าเกินคาดมากนะครับคาดว่าจะพุ่ง 150,000 คันนะครับคิดเป็น 20-30% ครับของยอดขายทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากที่รัฐบาลนะครับมีนโยบายช่วยเต็มที่เลยในการลดหย่อนภาษีหรือว่านำเข้าศูนย์ต่างๆหรือเงินอุดหนุนนะครับ 150,000 บาทที่พวกเราได้กันด้วยนะครับซึ่งนี้ครับก็คือเป็นนายทุนจีนนะครับที่ได้ผลประโยชน์กับเรื่องนี้เต็มๆเพราะว่าแบรนด์จีนนะครับครองตลาดรถ EV ในไทยมากกว่า 70% ของแบรนด์ตัวอย่างนะครับเช่น BYD GWM นะครับ NETA เรียงคิวกันมามากมายเลยนะครับที่เข้ามาในประเทศไทย BYD กลายเป็นผู้นำตลาดนะครับแบ่งสัดส่วนประมาณ 50% ของรถ EV ในประเทศไทยนะครับและมีโรงงานผลิตที่ระยองรองรับการผลิตได้ถึง 150,000 คันต่อปีเลย แต่ไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์นะครับที่จะทำแบบนั้นได้ ในตลาดมีหลายเจ้าและการแข่งขันค่อนข้างสูงครับแน่นอนว่าต้องมีคนที่แพ้ยกตัวอย่างครับในปีนี้ที่ออกข่าวกันมากมายนะครับบริษัทผลิตรถ EV ชื่อดังจากจีนครับอย่าง NETA ที่เคยมาแรงในไทยนะครับถึงขั้นกลายเป็นแบรนด์อันดับต้นๆตอนนี้กำลังประสบปัญหาครับอย่างที่ทุกคนได้ข่าวกันคือล้มละลายครับก่อนอื่นนะครับผมขอเล่าย้อนไปสักนิดนะครับว่า NETA เนี่ยคือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกราคาประหยัดจากจีนนะครับเปิดตัวนะครับในไทยในปี 2022 นะครับโดยมีรุ่นเด่นคือ NETA V ที่ทุกคนขับขี่กันในราคาที่แสนประหยัดนะครับไม่เกิน 700,000 บาทแต่ได้จอใหญ่กล้องรอบคันระบบช่วยขับหัวชาร์จติดบ้านนะครับและใช้กลยุทธ์นะครับโปรแรงๆนะครับเช่นในโปรมอเตอร์โชว์หรือโปรต่างๆนะครับชนกับเจ้าตลาดอย่าง BYD และ MG นั่นเองครับแต่พอช่วงปลายปี 2024 นะครับเริ่มมีสัญญาณไม่ค่อยดีออกมาครับพนักงานในจีนนะครับหลายร้อยคนออกมาประท้วงเพราะไม่ได้รับเงินเดือนนั่นเองและซัพพลายเออร์หลายรายออกมาแชร์ว่า NETA ค้างจ่ายเงินเป็นเดือนๆแล้วนะครับซึ่งในไทยนะครับเริ่มออกมาพูดว่าสต็อกอะไรหมดนะครับส่งของไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับลูกค้าหลายรายต้องรออะไรเกือบปีและในที่สุดกลางเดือนมิถุนายน 2025 นี้เอง บริษัทแม่ของ NETA นะครับที่ชื่อโฮซอนออโต้ก็ถูกศาลจีนนะครับสั่งให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับพูดง่ายๆก็คือบริษัทมีหนี้เยอะมากนะครับและใกล้ล้มละลายเต็มที่แล้ว ทั้งหมดนี้นะครับคือภาพรวมของตลาดรถ EV ไทยนะครับที่ดูเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ซ่อนความเปราะบางเอาไว้อย่างเงียบๆครับกรณีของ NETA ครับอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นคลื่นความเสี่ยงที่จะตามมาในตลาดแข่งขันดุเดือดมีการทุ่มราคากันไม่หยุดเลยเช่นตอนนี้ครับสำหรับผู้บริโภคอย่างเรานะครับการเลือกรถ EV นั้นนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของสเปคและราคาถูกที่สุดอีกต่อไปครับแต่มองถึงความมั่นคงของแบรนด์ครับบริษัทหลังการขายครับบริการนี้คือเป็นส่วนสำคัญนะครับความตั้งใจระยะยาวของผู้ผลิตนั่นเองตลาดรถ EV กำลังเติบโตครับแต่เติบโตในแบบที่ไม่มีรากฐานของเศรษฐกิจที่มั่นคงครับในเชิงเศรษฐกิจแล้วปรากฏการณ์นี้ส่งผลให้ทั้งด้านบวกและด้านที่ต้องระวังหวังว่าเรื่องราววันนี้ครับจะช่วยทุกคนมองตลาด EV ได้ลึกขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องรถครับแต่เป็นเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในไทยด้วยฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆนะครับอย่างนี้ที่เราจะแชร์กันให้ทุกคนได้ทราบนะครับยังไงฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ EP ต่อไปเราจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ